สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ร้านพี่เหน่งก็ทำชายออกมานะคะ นี่ค่ะ ทำชายออกมากันแดด หรือเต็นท์ออกนะคะ เห็นเหลียว เรามองดู ลมพัดแล้ว โอ้หรือออกทำไมนะคะ ทำชายออกนะคะ ชายระเบียงออกกัน แดดกันลม ส่วนมากก็กันแดดเนาะ ถ้าเราใส่เต็นท์แบบนี้นะคะ ลมแรงนะคะ พัดปลิวเลยกระพึ่งกระพึ่งอยู่เนาะ เราก็ใช้มาเป็น ใช้แบบนี้เลย จะได้ไม่ลมไม่พัดนะคะ เราคงจะเอาไอ้ ต้นไม้มาปลูกอีกแล้วเนาะต้นไม้ปลูกรอบเลย ตอนนี้เฉพาะลมมาก็ร้อนแล้วนะคะ ร้อนลมก็ร้อนแล้วดูสิ
ตัดก่อนก่อน ตัดก่อนแล้วตั้ง
ไอ้ อีกสองลงไป
ต้องตัดตัวนี้ออกก่อน ตัดตัวนี้ออกก่อน
เอาตัวไก่
หมูเลย
ทีนี้ก็จะได้ โอ้ เป็นร่มดีจังเนาะพี่เหน่งเนาะ
เย็น
ใช่
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะเลยแหละ
นะแม่เนาะ อ่า
โอ
มันเหนื่อย้มันร้อนแดดมันส่อง
ย ใช่ ดีขึ้นเยอะมากเลย
ครับ
เอาเล็กไม่ถามเนี่ย
นี่พี่เหน่งต้องเอาต้นไม้มาปลูกอีกแล้วแหละ
เราคิดว่าจะเอาไอ้ตัวเป็นกระถางนะแม่ห้อยข้างบนด้วย
อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็นที่นั่ง
อ๋อ
นั่งได้
ค่ะ
เลื่อน แม่กินข้าวยังครับ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว
จ้ะ ดีมากเลยเข้าไปแล้วเย็นเลย แต่มาอยู่ตรงนี้ยังร้อนเลย แจ๋วกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ อ้าวยายสมรไปไหนแล้วเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะเอานี่ให้ย่าหนิงนะคะ
จ้า จ้า
จากแม่นกนะของฝากจากแม่นกนะคะสบายขาวค่ะ
อ๋อของแม่นกโอ้
นี่นะคะ
ขอบพระคุณนะคะแม่นกขอให้แม่นกสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะขอบคุณนะคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราก็จะดูช่างพีต่อราคาด้วยนะคะ FC นี่
สวยเลย
สวยนะคะ ใส่กับเสื้อสีอะไรสีชมพู
ใช่ จะเสื้อสีไหนก็ได้
สีชมพูแล้วก็สีอะไร
สีเหลืองก็ได้ใช่สีชมพูสีเหลืองโอ้โหเจ๋วเลย
ใช่ สีเขียว
ใช่
สีเขียวไม่ได้ เขาให้ใส่สีเขียวเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
นี่นะคะ หลังคาวันนี้ช่างพีก็ทำมาถึงนี่แล้วนะคะ ยายก็ทำเหมือนกันนะคะ
อืม ยายก็จะทำเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าลมมามันตีนะคะ
ใช่มันพึ่งพึ่งขึ้นค่อยนั่งมองดูอยู่ค่อยนั่งมองดูอยู่อ๋อลมพัดมันก็ต้องแบบทำของแบบพี่เหน่ง
มันตีแล้วมันก็จะร่วงนะคะ นี่นะคะทำหลังคาหน้าบ้านแล้วนะคะ หลังคา
ใช่เข้าไปเยืนดูสิเย็นเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเต็นท์มันร้อนนะคะ
ใช่
ถ้าเต็นท์ร้อนมาก
อืม
แล้วมันอันตรายด้วยเวลาลมตีมันร่วงลงมาเกือบโดนคนนะนะ
แล้วไอ้ เหรอโอ้ใช่เวลาคนมาซื้ออย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่กลัวมันหลุดลงมา
เออใช่ใช่เลย นี่ที่นี่เดินเข้ามานิดเดียวยังเย็นเลยพี่เหน่ง
ครับแม่
ใช่นี่
ดีขึ้นหน่อยแล้วไหมเนาะ
เนาะดีขึ้นมากเลยไม่ได้หน่อยแหละ <laughs> เออแจ๋วเลย แล้วก็สวยกว่าเดิมด้วยเออใส่เต็นท์ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวทีนี้ทำแบบนี้แบบโอ้โหสวยด้วย ยายสมยายสมอนแกว่าก็จะทำเหมือนกันอยู่นะนี่
ครับ
<laughs>
บอกพี่ทุยแล้วครับ ฝากพี่ทุยแล้ว
อ๋อ อ๋อ ดีเลย นี่ก็คือร้านแม่นกนะคะร้านแม่นกยายสมอนกับเสือที่ขายที่นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ส่วนร้านนี้ก็เป็นของพี่อนุวัฒน์นะคะ โอ้ยพ่อเปานอนหลับเย็นเลยเนาะตรงนี้ร้านพี่อนุวัฒน์ก็ขายเป็นก๋วยเตี๋ยว ห่อขนม มีขนมด้วยโอ้โห ของฝากจากจำปาดงด้วยเป็นขนมด้วยของพี่อนุวัฒน์ นะคะทั้งขนมทั้งมาม่านะคะ อ๋อไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่มาม่าเนาะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรอรสนะคะ มีหลายรสด้วยมีรสอะไรมั่ง นี่แล้วก็นี่โอ้มี3รสเลยนะคะ ค่ะย่าก็ได้กินทุกรสแล้วนะคะแล้วก็ได้กินก๋วยจั๊บแล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะร้านของพี่หนึ่ง ก็ดู สวยกว่าเดิมอีกเยอะเลยทั้งเย็นด้วยกว่าเก่านะคะที่หลังจากตอนนั้นก็ใส่เต็นท์ผ้าม่านแบบผ้าเต็นท์แบบนี้นะคะ ผ้าเต็นท์แบบนี้เวลาลมพัดแรง คือวุบเข้ามาเลยหลุดเลยนะคะ ค่ะลมแรงมากเลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีที่ บังลมนะคะเป็นที่โล่งนะคะไม่ได้บังลมเนาะ ต้องใช้มี อย่างบังลมนะคะอ๋อวันนี้ก็ FC ก็ นู่นนะคะ FC มา ไหว้ปู่เช่นเดิมนะคะ อยู่หน้าลานองค์ปู่นะคะ ก็เช่นเดิม นะคะ รถตู้ นี่ค่ะ โอ้ อ้าวมี <laughs> ทำอะไรนะคะ ทำอะไรเนี่ยโอ้
ไหนลุงพลอยู่ไหนอ่ะ
ลุงพลเหรอคะลุงพล
ไหนไม่มาไม่เห็นลุงพลเลยเนี่ยหนิงนี่ย่าหนิงนี่
ยังไม่เห็นเหรอคะจ้า
จำได้ไหม
สวัสดีค่ะจำได้จ้า FC
จะไม่เคยมาหรอก แต่ดูตั้งแต่อยู่สวีทนู่นดูตั้งแต่เริ่มต้นนู่นตั้งแต่ย่าหนิงอยู่กกอกนู่น
โอ้ กอกเลย <laughs> จ้า
ใช่ พอ ดีโควิดหมดก็เลยให้หลานพามาเที่ยวมาเมืองไทยก็เลยให้หลานมา ก็เลยมาเพราะว่าอยากถ่ายรูปกับลุงพลไม่เห็นลุงพลเลย
อ๋อ จ้ะ อ๋อลุงพลไปไหน
เพราะว่าทำบ้านอยู่นู่นค่ะ
อ๋อจ้ะต้องให้แอดมินเปรี้ยวแล้วเรียก
ก็เรียกกันแกบอกว่าให้นั่งรถไป
จ้ะ อ๋อ
ไปนั่งไปยังไงเนาะ
ให้นั่งรถไปรถตู้ไปเลย
เออ ไม่เอานั่นรถตู้ของ
จอดบ้าน ใช่เวลาจะกลับก็ไป ถ่ายรูปไป หาแกตรงนั้นแล้วก็เลยกลับเลย
ก็เลย
ใช่ค่ะ
ก็ถึงว่าให้โชคดีแล้วก็มาอีก ไม่ที่มาไม่ใช่อะไรนะตอนโควิด
จ้า นะคะ FC ก็มาถ่ายรูป นะคะสาวมนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ